เหรอ
อยู่ไหนเพื่อน
อยู่บ้านมีอะไรโทรมาแต่เช้าเนี่ย
คืนนี้ทีเด็ดถ้าพลาดจะเสียใจไปตลอดชีวิต
ป๊าป๊าแอบคุยกับใครมีพิรุธเนาะ
จะขอไปยังไงดีวะ รู้แล้ว
เย็นสบายอ่ะ
ตัวเองไปนั่งพักก่อนเลยเดี๋ยวข้าทำเอง
อืมอืม
หอมชื่นใจ
อืมขยัน
กินน้ำกัน <laughs> ขยันไหม
อืมดีมากวันนี้ขยันเว้ย สดชื่นจัง
หอมชื่นใจ
เทคนิคหนีเมียและลูกเที่ยวแบบสบายใจ แป้งหอมเย็น Twelve Plus Whitening โฉมใหม่ ตัวนี้เขาทั้งหอมทั้งเย็น สีชมพูกลิ่นใหม่นี่หอมหวานแบบสะอาด ส่วนสีม่วงหอมเย็นสดชื่น ยิ่งถ้าอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะ อาบแล้วทานอนหอมเย็นสบายๆไปเลย สิบสอง ชั่วโมง ก็เลยออกไปเที่ยวได้อย่างล้านลา ใครอยากหนีเที่ยวนะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครอยากนอนหอมเย็นสบายก็ไปหาดูนะ แป้งหอมเย็น Twelve Plus Whitening เย็นสดชื่น ตัวหอมยืนหนึ่ง หอมนาน สิบสอง ชั่วโมง
ป๊าป๊าละเมออะไร